สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มนะคะ วันนี้เราก็มีเรียนวันเสาร์กันแต่ว่าวันนี้เรียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยมาต่อกันที่ฟิวเจอร์อยู่กับแอลอีกแล้วนะคะ วันนี้แอลจะมาซื้อของให้แม่ แล้วก็ส่วนฟิล์มกับน้ำเพชรแล้วก็มิวเนี่ยก็มาเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามิวไปเจาะหูกันด้วยค่ะทุกคน สู้ไม่สู้คะ
สู้
<laughs> แต่คือถามตอนอยู่บนรถก็คือว่าเฮ้ยมันเจ็บปะวะคือมันไม่เจ็บเว้ยเพราะว่าฟิล์มกับแอลอะเจาะข้างบนกันมาหมดแล้วไงเราก็เลยจะพามิวมาเจาะด้วยนะคะ
เจ็บไม่เอาแล้วนะ
ก็คือวันนี้มิวไม่ได้เจาะคนเดียวเพราะฟิล์มอาจจะเจาะด้วยนั่นเองเราจะเป็นผู้กล้านะคะ
สุดยอด
สุดยอดมาดูกันว่าเด็กมหาลัยปีหนึ่งที่เรียนช่วงวันเสาร์เนี่ยเขามาทำอะไรต่อนะคะ หลังจากเรียนเสร็จ เจาะหูเดินเล่นค่ะใช้เงินนะคะทั้งๆที่เงินไม่มี ไปกันค่ะทุกคน นี่นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เจอร้านเจาะหูแล้วนูยูว้าวมิวทำใจไปหรือยัง
ใจเต้นมากแล้วนะ
ตึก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 ก็คือเมื่อกี้มิวบอกว่าพยายามแบบว่าหาร้านไม่เจอเพื่อให้มิวทำใจ นั่นคือไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ คือเราทุกคนพยายามหาร้านให้มิวนะคะฟิล์ม search Google อ่ะ มาทุกคน
รักจ้ะ
<laughs> รักมากค่ะ เราคบกันอยู่แค่นี้ แล้วก็นูยูก็คือร้านที่ฟิล์มเคยมาเจาะหูปีกบนนะคะ ก็คือร้านนี้ นี่มากันมาดูกันไม่แน่ฟิล์มอาจจะเจาะด้วยก็อันนี้ก็จะเป็นต่างหูนะคะ ว้าว
ทุกคนต้องช่วยกูเลือกแล้วกูละเลือกแรงมากเลยตอนเนี้ย
มิวแบบ <laughs> นี่ไงแบบเป็นเพชรก็สวย ไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บเนาะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเหลือใส่แป้นหลัง รู้สึกยังไงบ้างคะ
ช็อตไอเนี่ย
<laughs>
ปกติตำแหน่งที่สองใส่ใหญ่ไหมคะ
ไม่อยาก หูแดงมากเลยเหรอ
มาก
ไม่น่าซ่าเลย ว้าวคุณพี่ค่ะหูแดงมากแต่ข้างนี้แดงกว่า <laughs> ไม่คือเหมือนแบบมันไม่ได้เจาะนานหรือเปล่าหรือเขามัวแต่แบบนวดๆป้ามันก็เลยทำให้แดงแต่จริงๆคือมันแบบ ข้างเนี้ยไม่เจ็บแต่ข้างนี้มันแบบปึ้งเข้าไปเพราะว่าเหมือนจะโดนกระดูกอ่อนนิดๆมันแบบว่าว้าวซ่ามากค่ะทุกคนถ้าใครอยากเจาะนูยูเลยค่ะ <laughs> ก็คือเขาทำไวอยู่นะแล้วก็พอดีเป๊ะตรงล็อกนะคะข้างหลังก็ตรงไม่เอียง ก็คือวันนี้โดนกับมิวไปคนละ600สุดยอดแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนกันต่อคะ
ยังไม่มีแฟน
ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะแบบไม่มีจุดมุ่งหมายเพราะว่าเพิ่งเรียนเสร็จไงทุกคนจะเอาอะไรกับคนที่แบบมีเรียนวันเสาร์อย่างเราอะ <laughs> แบบอะไรอะ <sighs> จบม.ปลายมาเพื่อมาเรียนวันเสาร์ที่มหาลัยนะคะสุดยอด ไปกันเดี๋ยวเราจะเดินเล่นในนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่ไปเจาะหูมาแล้วนะคะเราก็ขอพักสมองก่อนนะคะโดยการมาทาน After You ก็สั่งเป็นบิงซูว่าแอลบิงซูหนึ่ง แพนเค้กแล้วก็น้ำนะคะแค่นี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอเมนูมาเสิร์ฟปุ๊บเดี๋ยวเราถ่ายกันแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ที่ร้านคนเยอะมากเสียงก็ดังนะคะค่อยถ่ายกันต่อแล้วกัน เมนูแรกมาแล้วนะคะทุกคนเป็นแพนเค้กก็คือร้อนมากเมื่อกี้ตอนเขามาเสิร์ฟนี่นะคะงั้นเดี๋ยวเรารอเมนูต่อไปกันละกันว่าคืออะไร โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เมนูของเราก็มาแล้ว2อย่างนะคะก็จะมีน้ำของฟิล์มนะคะแล้วก็จะมีแพนเค้กที่วางอยู่ตรงนี้ ชาดา แล้วก็เหลือเป็นบิงซูนะคะมาอย่างสุดท้ายเลย ก็คือรอต่อไป รอวนไปนะคะหน้าเพื่อนๆก็คือแบบว่าเมื่อไหร่บิงซูฉันจะมาอะไรอย่างงี้นะคะดูดิ รออย่างแบบใจจดใจจ่อหิวแล้ว อันนี้ก็ยังเจ็บหูอยู่ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวอะไรมาครบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราถ่ายกันต่อเดี๋ยวฟิล์มขอทานอันนี้ก่อนนะคะ เมนูของเพื่อนๆก็มาแล้วยิ้มกันแล้วนะคะเริ่มยิ้มกันแล้ว โอเคค่ะทุกคนเราก็กิน After You เสร็จแล้วนะคะต่อไปเราก็มาเดินข้างล่างกันก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะนี่เดินดูกางเกงมือสองมันจะเป็นกางเกงแบบทรงแบบวินเทจหน่อยน้ำเพชรเจ้าไหมวันเนี้ย
คืออันเนี้ยเอว32หนูเอว34อ่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่มันได้นะเพราะว่าพอซักอ่ะมันจะแบบยืดออกมานิดนึง
ใช่มาเพราะสะโพกมันใหญ่
ใช่ นี่นะคะแกนนำของเราก็คือแอล ส่วนฟิล์มก็คือจับมาแล้ว2ตัวคือแบบ วินเทจ
ซื้อคนละตัวแล้วใส่วันเดียวกัน
เออใส่วันจันทร์ได้แต่ที่จะถึงนะทันปะวะ นี่ เอาวะเอาวะเอา นี่นะคะเดี๋ยวฟิล์มจะเอา2ตัวมันก็จะเป็นมือสองนะมันเป็น Dockers มั้งตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งมันไม่มีป้ายก็ฟิล์มจะเอาเป็น2สีนี้ไปนะคะทรงคล้ายๆกันแหละงั้นเดี๋ยวเราซื้ออะไรเสร็จเดี๋ยวเราจะถ่ายกันต่อนะคะ นี่นะคะ คนที่พาเรามาดูกางเกงแล้วเราก็ได้ไป2ตัว ส่วนเจ้าตัวก็คือเลือกแล้วเลือกอีกนะคะ นี่น้ำเพชรได้ไหม เย้ได้คนละตัว ยกเว้นมิวมิวบอกว่าใส่แล้วเดี๋ยวขากอง เพราะว่าขามันยาวๆแต่มิวก็ไม่ได้เตี้ยป่าวะ ก็ห่างจากฟิล์มนิดเดียวนะคะ นิดนึงอะ ตอนนี้นะคะฟิล์มก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ฟิล์มเนี่ยไปเดินเล่นฟิวเจอร์กับเพื่อนมานะคะ แล้วเราก็แยกกับเพื่อนตอนบ่าย 3นะคะ ฟิล์มก็ถึงบ้านตอน5 โมงครึ่งถือว่าเย็นมากนะคะ เพราะว่าวันเสาร์ไงรถติดมากๆเลยช่วงแบบบ่ายๆอะไรแบบนี้ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ฟิล์มไปเรียนที่มหาลัยช่วงวันเสาร์แล้วฟิล์มเรียนเสร็จฟิล์มก็เลยแวะเดินเล่นฟิวเจอร์นะคะ แล้วก็ได้เป็นกางเกง2ตัวใช่ไหมนี่นะคะ ก็จะเป็น2ตัวนี้ก็คือฟิล์มอะไปลองมาแล้วก็คือมันเป็นแบบมือสองใช่ป่ะแล้วก็เป็นทรงเหมือนวินเทจหน่อยๆปกติใส่แล้วขาจะกองแต่ฟิล์มใส่แล้วพอดีนะคะขาไม่กองพอดีกับข้อเท้าเป๊ะถือว่าดีมากๆนะคะ แล้วก็กลับบ้านมาเนี่ยได้พัสดุมาอีก3ชิ้นนะคะ อันนี้ชิ้นแรกก็จะเป็นอัลบั้มซึงยอนแบบพร้อมส่งนะคะ ก็จริงๆฟิล์มสั่งแบบอะไรอะรอบสายใช่ไหมแต่ว่าของยังไม่มาเขาบอกว่ามาต้นเดือนกันยาฟิล์มก็เลย <laughs> ไม่รอแล้วค่ะขอสั่งแบบพร้อมส่งเอาไปแกะเล่นด้วย1อันนะคะ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้เป็นเหมือน standee กับ photocard นะคะโฮโลแกรมแจฮยอน คือสั่งโดยองด้วยแต่ว่าของโดยองยังไม่มานะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวส่งตามมาให้ทีหลังนะคะ แล้วก็จะมีชุดนอน2ชุดนะคะ อันนี้ได้มาจากร้านใน IG เดี๋ยวฟิล์มก็จะถ่ายรีวิวลงใน story นะคะ ชุดน่ารักมาก เดี๋ยวเราก็จะเอาไปซักนะคะ แล้วก็ถ่ายลง แล้วก็วันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากเห็นบรรยากาศตอนที่ฟิล์มเรียนในวันเสาร์ก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาถ่ายให้ดูค่ะว่าวันเสาร์เนี่ยฟิล์มไปเรียนที่มหาลัยเรียนวิชาอะไรแล้วก็ทำอะไรบ้างนะคะ ก็รอดูกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย แอล น้ำเพชร